ไอ้เรียกเรียบอกไม่ให้คอม
ตอนพี่เอทำพี่เอ
ไม่คอมทำไม
กะดึก กะดึกปุ๊บหลังตี 2พี่เอนอนละ ให้ลูกน้องทำ
ตรงนี้บางทีมันมีปัญหามันต้องเข้า มันยาก ลูกน้อง ต้องแบบ เข้ามันดูหลายอย่างมันยากอะที่ไม่มีปัญหาคือ
ฟาว ฟาวครับ
เข้าผมดูเขาไม่สอบ ตอนเข้า มันต้องมีปัญหาบ้างอะ
จ็อบอะตอนนี้มันเดินกี่จ็อบ
ตอนนี้ประมาณ3ของวิ่งอยู่30ออกจริงก็ได้อยู่ประมาณ28
เฮ้ย
เหรอโอ้ยถือว่าเร็วนะ เร็ว
แต่ robot อยู่นี้เยอะ
ตอ นที่พี่เออยู่มา30 job อะ
แต่ robot เยอะคนไม่ค่อยมี
โอ้สู้
robot มันก็ดีนะอยู่ของมันไปงั้นน่ะโหลด part ให้มันเนี่ย นี่มันไม่ไหวว่ะ
ตอนพี่เอ30 job โอ้โหไอ้แม่ง
รู้เรื่อง
รถแม่งวิ่งเข้าวิ่งออกไอ้
ใช่
part อะ
รู้เรื่อง แต่นั้นจริงนะ ผมไปอเมริกาปีก่อนอ่ะแม่งเดิน60 job อ่ะ
โอ้ย
มันบอกว่า55วิต้องออกคันหนึ่งเพราะว่ามันดีไซน์60มันทำเผื่อนิดนึง
ทำไงวะ50 job อะ
โอ้ผมเองเนี่ยประกอบทีมแบบ7คนอ่ะ station หนึ่ง 8 คนอ่ะคนนี่แหละคนก็มี
ไม่ robot อย่างนั้นเลยปะ
robot ก็มี
เหรอ
แต่พวกลายคนแม่งวิ่งกันเป็นลิงอ่ะ
โอ้ย ไม่ paint มันออกได้อะ
ได้เฮ้ยของบ้านเขาอ่ะเห็น2ลายมั้งตอนผมไปอ่ะ
อุ้ย เหรอ
2ลาย2ลาย
ไม่เพราะว่ามันจะไปชาร์จตรง paint นะ
เห็นออกของ
เพราะว่า paint มันต้องออกไง คนมันออก50 job นี่
เห็น
แสดงว่า
ๆโอ้
แม่งดีไซน์2ลายพอออกจาก
paint
body ไปปุ๊บแม่งแยกคู่เข้าเลย
เหรอ
backup ยังไงก็มีรถออกอ่ะ CCF วิ่ง60 job อ่ะคนวิ่งเป็นลิงอ่ะเงี้ย8คนมั่ง station นึงอ่ะพันน็อตอยู่3-4ตัวก็มี
reject ไว้เพียบเหรอ
เดิน ไปหยิบ ก็หลุดไปงั้นอ่ะ
repair รถ repair เพียบแบบนั้นน่ะ
ตัว เลย ไม่ไหวอ่ะ volume มันเยอะพวกนั้นอ่ะวันหนึ่งพันกว่าคันพันกว่าคันของอเมริกา
volume เยอะรถ repair เยอะ ขนาด30 job มัน repair มันเพียบอ่ะ
ใช่
เด็ก repair ร้องโอ้เลย
แพ้ ไม่แต่มันไม่ repair บางทีมันก็ปล่อยแม่งไปคันผมก็แบบ
เหรอ
เห็นสภาพแล้วแบบโอ้โหอยู่ไทยมามันบินมามันจับกูจังวะผู้พี่ส่งไปบอก ไปดูอยู่ฝั่งนู้นเขาเปลี่ยนกันมาเขามาแล้วเราก็ไปมีตรงกลางแล้วไป ปี2013โอ้โหแม่ง
ตอนที่พี่เอทำ
กระจายอ่ะเอาจนลูกท้ายสุดอ่ะกระจกบิ่นเป็นรอยแม่งปล่อย
เหรอ อุ้ยอันตรายนะ
อันตรายดิบางทีอ่ะ
มันเป็น part critical นะไม่ใช่หรอ
ก็ยังงงปล่อยมาได้ไงวะ
มันเป็น part critical นะ
มันบอกว่าคุณปล่อยมันไม่จับสู้ซัพพลายเออร์บอกเอ้าไอ้สู้เลย สู้หาบ้าเนี่ย บอก dealer เคลมมาก็ค่อยว่ากัน
ได้ มันเคยมีที่ว่าฟอร์ดที่ว่าลืมไข น็อตเองพวงมาลัยอ่ะ
ไก่ ใช่
ที่ว่าตอนที่พี่เอทำอ่ะมีขับไปวิ่งไปเช็คที่ท่าเรือกันน่ะ
ใช่
เป็นยาร์ดอ่ะ
อย่างนั้นแหละผมก็ไปเมื่อปีก่อน รื้อ robot ยิงยาวแล้ว ไอ้คนแก้โปรแกรมไม่แก้ผิด
เจอ
ไอ้เบียน
ไม่ไข ไอ้รัด พวงมาลัยอ่ะ
เห็นแนน เป็นแนนโหลดโปรแกรม dealer หายไปประมาณ2 ตอน
โอ้ยไม่ได้นะ
แต่มันเป็นจุดสำคัญเลย6
โอ้ยไม่ได้เลยนะ
วันเท3 4 ไอ้เตือนอ่ะ มันไปแก้โปรแกรมแล้วมันลบไปบรรทัดหนึ่ง มันรู้สึกหลับ แล้วคนก็ไม่คลิก
จะให้พี่เอทำพี่เอทำไม่ไหว
บอกว่ามึงอยู่เนี่ยกี่ปี
พี่เอทำมา10 ปีอ่ะ อยู่ GM มา10 ปี
10 ปีตอนได้ทองบาทหนึ่งป่ะ
ฮะ
ทองนั้นทองบาทหนึ่ง
ไปทองบาทหนึ่ง
ผม 10 ปีแม่งให้10,000
ไอ้ President Fund 100% โอ้ ตอนนั้นพี่เอออกตอนที่เขาจ้างออกพี่เอได้มาล้านกว่าบาท
โอ้โอเคอยู่แต่มันก็ได้อยู่นะแต่เมื่อกี้อยู่ดีๆทองฟ้า
สมัยก่อน เขาจ้างออก หัวหน้าพี่เอได้มาล้านกว่า ผู้จัดการ
แต่มันได้ก้อนเดียวนะ
พี่เอได้มา 1.4 ล้าน
บ้า
1.3 ล้าน กับ1.4 ล้าน
ก็อยู่10 ปีก็โอเคอยู่นี่ผมอีกปีนึงผมปีหน้าผมได้10 ปีแล้ว มีเซลผมได้บอกได้นะพี่พร้อมนะพร้อมนะบอก พี่พร้อมนะบอก โอ้ไม่มีตังค์ จ้างไม่มีตังค์จ้างเรา
พี่เอป่ะพี่เอป่ะ
ถึงแล้วยังอิฟนะถึงยังวะผมแล้วเนี่ย อะไรเนี่ยระวัง
โอ้ยเสียดายได้
ได้ผม เพาะยังไม่แตกเลย
พี่เอไหมพี่เอไหม
ถึงยังนี่ ยัง กันที่เดียว
เอ็มเมาตะลุงปะล่ะ ฟ้าผัดจู ปะล่ะ ปะล่ะ
อะไร
เอานะ เรียกแม่ให้หน่อย พี่เอ็มคะ กับพี่เอ็ม แล้วก็ไหนปูนกับฟ้าน่ะปูนกับฟ้า ปูนกับฟ้ามาเลยเนี่ย เมื่อกี้ชนะ
พี่เอไหม แม่ก็ request อ่ะ แม่ก็ request แม่ก็ request มา
พี่เอ็มออกมาไม่ใช่เหรอทำไมพี่เอ็ม
พูดนั่นแหละ
ก็นั่นแหละ กัน เอาอะไรคะ นี่แหละค่ะ
เมนนวดดีกว่า เมนนวดเร็วด้วย